สวัสดีครับพี่เอ๋ย
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋ยทำอะไรอยู่ครับ
เตรียมสอบค่ะ
หืมสอบอะไรครับเนี่ย
อันนี้สอบ Confirmation Exam ค่ะ พอดีเรียนปริญญาเอกอยู่ด้าน Service Design ที่ Royal College of Art ที่อังกฤษค่ะ
อืมแล้ว Service Design มันคืออะไรเหรอครับ
Service Design เหรอคะ ง่ายๆเลยนะ ก็คือการออกแบบบริการของผู้ใช้ให้ไร้รอยต่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการสร้างคุณค่าใหม่ๆ ให้กับทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อืมงั้นลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ตัวอย่างถ้าเกิดอืมพอดีมากดกาแฟเนาะก็เอาเป็นเรื่องของร้านกาแฟแล้วกัน ถ้าเกิดว่า
ได้เลยครับ
เราไม่ได้คิดอะไรนะคะ จะเปิดร้านกาแฟก็เปิดไปขายได้ไม่ได้เนาะโชคดีก็รวยโชคไม่ดีก็อาจจะแบบเออขายไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียน Service Design เนาะข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเดี๋ยวนะกาแฟไม่มาอันนี้ไม่ยังไม่ได้ออกแบบ service นะก็คือข้อดีก็คือว่ามันทำให้เราคำนึงถึงผู้ใช้เนาะแล้วก็คำนึงว่าเอ้ยเขาต้องการอะไรมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาบริการให้ตรงกับเขาได้นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของหลังบ้านอีกมันก็จะทำให้การบริการทั้งหมดของทางร้านเนี่ยเชื่อมต่อกันแบบ
<laughs> ครับ
smooth เลยอะ
อืมแล้ว Service Design กับ UX Design มันต่างกันยังไงอะครับ
คำถามนี้คนถามเยอะมาก คือ Service Design เนี่ยจะกว้างกว่า ยู เอ็กซ์ นิดนึงไม่นิดมั้ง กว้างกว่า ยู เอ็กซ์ ก็คือมีทั้ง Touch Point ของทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะคำนึงถึงผู้ใช้ ไม่ใช่แค่ผู้ใช้เท่านั้น แต่ว่าเป็นผู้ให้บริการ แล้วก็ระบบการทำงานหลังบ้านทั้งหมด เรียกได้ว่า Service Design เนี่ยมันจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่า ยู เอ็กซ์ ละกัน แล้วก็กว้างกว่ามาก
อืมแล้วถ้าเกิดให้สเกลหนึ่งถึงสิบคิดว่า Service Design มีประโยชน์แค่ไหนอะครับ
โหหนึ่งถึงสิบเอ้ว่าน้อยไปไหมอะถ้าเกิด Service Design เหรอ ขอสักร้อยเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน
<laughs> ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามันแบบหลากหลายมากๆ แล้วก็มันมีหลายเรื่องแล้วมันก็นำไปใช้ได้หลากหลายด้วยอะ
อืมงั้นลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า Service Design มีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง
Service Design เหรอ มันก็ ห้า ขั้นตอนนะง่ายๆ
อ่าฮะครับ
ขั้นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการทำการ empathize นะคะ แล้วก็สองเนี่ยก็เป็นการ
อ่าครับ
define
อ่าฮะครับ
สามจะเป็น ideate สี่ prototype แล้วก็ห้า test ค่ะ อันนี้แบบว่า <laughs> จำไม่ได้เนอะก็เลยพูดช้านิดนึง
<laughs> ไม่เป็นไรครับแล้วอย่างนี้มันก็เหมือนกับ Design Thinking เลยหรือเปล่าอะครับมันต่างกันยังไงครับ
หลักการหลักๆนี่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่ากระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่นักออกแบบเนี่ยใช้ออกแบบทุกอย่างในโลกหล้านภาลัยเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆ ก็ตามที่เรามองเห็นเนี่ยแต่ Service Design เนี่ยมันจะแซ่บกว่านิดนึงค่ะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันจะสอดคล้องกับประสบการณ์และก็การให้บริการค่ะ
อืมแล้วเครื่องมือของ Service Design มีอะไรบ้างเหรอครับ
เครื่องมือมีเยอะค่ะ เนื่องจาก Service Design เนี่ยมาทีหลังเอ่ออันที่หลักๆที่คนชอบพูดถึงกันเนาะก็คือ Persona นะคะ Customer Journey Stakeholder Mapping แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุ๊ย มีพอดีเลยอะ
โอ้โหพอดีมากเลยครับ
Service Blueprint ค่ะ อันนี้เป็น Blueprint ที่เอยทำเองด้วยนะ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ ก็ขอขายของนิดนึง
อืมทำไมชอบเป็นพิเศษเหรอครับ
ที่ชอบเหรอคะ เพราะว่ามันจะเห็นภาพทำให้เราเห็นภาพรวมของบริการนะคะ มันจะมีพูดเรื่องของ user action เนอะ activity ที่ลูกเอ่อผู้ใช้เนี่ยทำเป็นขั้นเป็นตอนเลย แล้วก็ physical evidence สิ่งที่เขาเห็นหรือว่าได้รับเนาะจากการใช้บริการ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังลิงก์โดยตรงเลยกับการทำงานของเอ่อพนักงานหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านแล้วก็ระบบทั้งหมด เรียกได้ว่าถ้าเรามีแผ่นนี้เนี่ยนะคะเราจะเข้าใจการทำงานของเราทั้งหมดเลย แล้วก็จะสามารถพัฒนาหรือออกแบบให้มันมีประสิทธิภาพได้อีกด้วยเนาะ
อืมแล้วยังไงถ้าสมมติเราไม่ได้ทำธุรกิจด้าน service อย่างเช่นโรงงานผลิตสินค้านะครับจะเอา Service Design ไปใช้ยังไงดีครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกแบบ service ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เนื่องจากว่าต่อให้เป็นโรงงานก็จะต้องมีการทำงานกับผู้ใช้เหมือนกันเนาะกับลูกค้าเหมือนกัน การติดต่อการบริหารงานในโรงงาน เรื่องของออเดอร์เรื่องการผลิตเรื่องการจัดส่ง ถ้าเกิดเราเอา Service เอ่อ Design มาใช้เนี่ยเดี๋ยวขอสแกนแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เอาไม่ติดอะถ้าเราเอา
อ้าว
Service Design มาใช้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ค่ะให้มันสอดคล้องกันอย่างไร้รอยต่อได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากขึ้นย้ำนะย้ำค่ะ
แล้วหนึ่งสิ่งที่คนควรรู้เกี่ยวกับ Service Design คืออะไรครับ
หนึ่งสิ่งนะคะก็คือการให้เอ่อการออกแบบบริการเนี่ยที่เราคำนึงที่เราพูดว่าคำนึงถึงผู้ใช้เป็นหลักเนี่ยจริงๆแล้วบริการที่ดีเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือผู้ให้บริการค่ะ
อืมแล้วหนึ่งสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ Service Design ล่ะครับ
คนไม่รู้หลายอย่างนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอยว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า Service Design เนี่ยมันไม่ได้ทำแค่การออกแบบบริการเท่านั้น ถึงแม้มันจะชื่อ Service เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันออกแบบ Interaction ก็ได้ ออกแบบระบบเนาะแล้วก็ออกแบบกลยุทธ์หรือว่านโยบายก็ได้ ซึ่งที่เมืองนอกเนี่ยค่ะที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมี Service Designer เนี่ยทำงานอยู่ในกระทรวงต่างๆทั้งหมดเลยเพื่อที่จะพัฒนา policy หรือว่าบริการสาธารณะที่จะตรงกับความต้องการมากขึ้น
อืมซึ่งพี่เอ๋ยก็เคยไปทำ Service Design ที่ต่างประเทศมาก่อนใช่ไหมครับ
นโยบายนี้ยังไม่เคยทำนะ แต่ว่าถ้า Service Design ทั่วไปเนี่ยก็เคยมีโอกาสได้มีส่วนร่วมเอ่อถ้าที่เยอรมันก็คือได้มีออกแบบตอนนั้นออกแบบพัฒนาโรงพยาบาลสาธารณะเพราะว่าเขารอนานมากเลยนะลูกค้ารอสองวันคนไข้รอสองวันยังรออยู่แล้วก็ถ้าที่อังกฤษเนี่ยก็เป็นเรื่องของพัฒนาพื้นที่สาธารณะแล้วก็บริการสาธารณะค่ะ
เออแล้ว Service Design ในไทยล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ในไทยเนี่ยกำลังตื่นเต้นนะเอยว่าตอนนี้ต้องจับตามองคือคนกำลังพูดถึงเยอะมากนะคนถามและคนก็เริ่มใช้นะมีการตื่นตัวคือเห็นได้เลยว่ามีคนเอากระบวนการ Service Design เนี่ยไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจบริการของตัวเองนะออกแบบธุรกิจใหม่พวกสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยแล้วก็พัฒนาบริการสาธารณะด้วย
อ่าอยากแนะนำอะไรคนที่สนใจศาสตร์นี้บ้างอะครับ
ถ้าสนใจอาจจะเริ่มง่ายๆโดยการอ่านหนังสือก่อนนะคะหรือว่าดูคลิปวิดีโอต่างๆตอนนี้ก็มีออกมาเยอะมากแล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนอกจากนั้นก็ตามเพจของ Skooldio ก็ได้เพราะว่ามีบทความบทความ Service Design ดีๆมาแบ่งปันกันตลอดเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับแล้วถ้าเกิดคนที่อยากทำ Service Design เป็นเลยเนี่ยเริ่มยังไงดีอะครับ
ถ้าอยากทำเป็นนี่จะอ่านอย่างเดียวไม่ได้นะคะเอยว่าง่ายง่ายง่ายกว่าอีกก็คือมาเรียน Service Design กับเอยได้เลยที่ Skooldio นะคะยังไงพบกันนะคะ